สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านดิฉันนักบินผู้ช่วยพูดนะคะในนามของบริษัทสายการบินนกแอร์ค่ะมีความยินดีที่ได้ต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกท่านและวันนี้เราขนความรักของน้องหมามาเต็มลำเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดีไซน์พัฒนันนะคะตอนนี้เป็นนักบินผู้ช่วยอยู่สายการบินนกแอร์ค่ะ ค่ะฉายาในวงการการบินนะคะส่วนใหญ่คนก็จะเรียกว่าดีไซน์สวยที่สุดในดอนเมืองค่ะ เป็นไงมั่นไหม <laughs> หยอกค่ะแต่ถ้าฉายาในวงการการบินจริงๆเนี่ยก็คงถ้าเรียกกันทั่วไปก็จะนักบินดีไซน์ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันหมดเลยค่ะว่าว่าว่าเนี่ยคือดีไซน์ค่ะ เจ้าตัวแสบของดีไซน์ตัวนี้นะคะชื่อว่าน้องฮิปโปค่ะฮิปโปสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วลูกฮิปโปก็มีพี่สาวนะคะชื่อน้องเพนกวินค่ะคือตัวนี้เลยนะคะน้องเพนกวินโอ้โหมาด้วยออกกล้องหน่อยลูกออกกล้องหน่อยตอนนี้ชื่อเพนกวินนะคะเป็นพี่สาวของฮิปโปค่ะแล้วก็มีแม่นะคะชื่อถังแก๊สค่ะจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงหมาของดีไซน์ก็คือดีไซน์อะอยู่บ้านแล้วบ้านอะเหงามากๆดีไซน์ก็เลยไปเอาถังแก๊สอะมาเลี้ยงก่อนหนึ่งตัวแล้วเราก็คิดแทนน้องหมาว่าน้องหมาจะต้องเหงาแน่ๆเลยเราก็เลยอยากมีหมาเพิ่มตอนแรกจะไปซื้อน้องหมาตัวผู้มาเป็นแฟนให้กับถังแก๊สค่ะแต่ว่าเราก็มองว่าถังแก๊สก็ตัวเมียเราก็ไปทับดีกว่าเราได้ลูกหมาเยอะๆก็ได้เจ้าสองตัวนี้มาค่ะ น้องฮิปโปนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นคุณชายของบ้านเลยค่ะเขาจะเป็นคนนิ่งๆนะคะสั่งให้ทำอะไรก็ทำแล้วก็จะขี้อ้อนมากๆค่ะไม่ดุไม่เห่ากลับมาดึกๆเขาก็จะมานั่งรอเราซึ่งตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเรารักเขามากๆค่ะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมีคนที่คอยคุมเครื่องดูดฝุ่นของเรานะคะประจำบ้านค่ะจะเป็นฮิปโปนะคะเขาก็จะประจำตำแหน่ง จะคอยช่วยเหลือแม่นะคะเวลาดูดฝุ่นที่บ้านนะคะก็จะเป็นฮิปโปเพราะว่าขนเขาเยอะสุดช่วยแม่ทำงานบ้านครับ อืมแม่คะสะอาดหรือยังครับ อ่าน้องเพนกวินนะคะเนี่ยเพนกวินมานี่สิลูกเพนกวินค่ะเป็นจอมซนของบ้านนะคะแล้วก็จะเป็นตัวเดียวนะคะที่จะคอยดูแลความปลอดภัยของบ้านค่ะถ้าสมมุติว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลเขาก็จะไปยืนจ้องตรงนั้นแล้วก็เรียกแม่แม่แม่มาดูนี่หน่อยแม่มาดูนี่หน่อยตัวเนี้ยเคยเจองูค่ะที่สวนหน้าบ้านเขาเป็นคนเจอเขาก็จะเป็นคนเรียกเราค่ะคอยตรวจสอบความปลอดภัยของบ้านนั่นเองค่ะเวลาเราทานอะไรแค่ขยับถุงแป๊บเดียวนะคะเขาก็จะมาถึงเหมือนหายตัวมาอยู่ตรงหน้าเราได้เลยค่ะ <laughs> อ๋อถึงว่านิ่งเลยโปะใครอ่ะโอ้น้องกินตอนนี้น้องขโมยขโมยขนมมาทานแล้วค่ะขนมคือวางไม่ได้เลยคือเขาจะถ้าได้กลิ่นเนี่ยเขาก็จะทานตลอดจะชอบทานตลอดจะไม่รู้จักอิ่มเลยนะคะถ้าเป็นขนมของเจอไฮเนี่ยค่ะมีหมดหมดถุง หมดแล้วตัวนี้ก็ว่าหายไปไหนนะคะแอบกินขนมนี่เองขอขอก่อนลูกขอขอกันค่ะขอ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 ค่ะขอขอค่ะขอขอแก้แก้ขอขอแล้วลูก ถ้าวีรกรรมมันน่าจะเป็นฮิปโปค่ะเพราะว่าเขาอ่ะจะชอบเอาหน้าไปซุกอยู่ใต้ผ้าม่านค่ะแล้วก็จะทำตัวว่าแบบแม่ไม่เห็นแน่นอนเขาน่ารักดีอะค่ะแล้วเขาชอบมาทำอะไรตลกตลกนะคะเดินมาแล้วก็มาหงายท้องแล้วก็เอามือมาเขี่ยเราแล้วก็บอกว่าเกาหน่อยแม่เกาเกาเกาหน่อยค่ะ แล้วก็นั่งอ่ะนอนถ้าเขานอนให้เราเราเกา ถ้าเราเกาอยู่ แล้วเราหยุดเกา โป๊ <laughs> แต่ปกติเขาก็จะแบบเขาก็จะดึงมือเรามาเกาต่อโปโปไม่เป็นงานเลยลูกเอ้ยไม่ได้แล้วลูกไม่ได้ครับ ไม่ได้ บ้านนี้จะไฮเทคมากๆถ้ามีนวัตกรรมอะไรที่เกี่ยวกับน้องหมาเนี่ยบ้านนี้จะซื้อก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องให้อาหารอัตโนมัติเครื่องให้น้ำอัตโนมัติติดกล้องทุกอย่างเพื่อดูเขาเพราะบางครั้งเนี่ยเราผิดเวลาบางทีเรากลับมาดึกๆมากๆเราก็จะตั้งเวลาให้อาหารแล้วเราก็จะไม่ให้อาหารคนค่ะเป็นผักต้มผลไม้นะคะที่เราจะให้เขาทานตลอดนะคะบำรุงขนแล้วก็บำรุงร่างกายเขาบ้านเราเนี่ยทานเจอไฮค่ะจริงๆนะคะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดู ไปดูไปดูไปดูหน่อยครับว่ามีค่ะ
ตู้อะไรคะ
เป็นตู้เก็บของค่ะจริงๆถ้าเราไม่ปิดอย่างเงี้ยมันก็จะรกมากๆแต่ก็จะเป็นตู้อาหารน้องค่ะนี่เลย และนี่นะคะเป็นตัวใหม่นะคะซึ่งบ้านเราเป็น เอฟ ซี เขาอยู่แล้วถ้าออกตัวใหม่มาเราจะขาดไม่ได้เลยเราก็จะต้องลองก่อนใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ จริงๆสามตัวนี้เหรอคะเราได้ภาระค่ะค่ะยิ่งฮิปโปเนี่ยภาระสุดๆเลยค่ะ ละเล่นค่ะก็คือเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากๆเขาก็จะเดินมาหามานั่งข้างๆเรามามองหน้าเราจนบางทีเขาดึงโฟกัสจากความเหนื่อยล้าของงานเราออกไปแล้วเราก็ต้องมาเล่นกับเขามาอยู่กับเขาเขาก็มาคลอเคลียร์เราเวลาที่เราหลับอย่างเงี้ยเราดูกล้องใช่ไหมคะเขาก็จะมานอนมองหน้าเราพอเราหลับเขาก็นั่งจ้องหน้าเราอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หลับไปด้วยน่ารักมากเลยค่ะแล้วเขาก็รักเราเราเป็นโลกทั้งใบของเขาเราก็ดูแลเขาอย่างดีแล้วเขาก็รักเราแค่คนเดียวทำยังไงจะไม่รักเขาได้อะคะ คือเดี๋ยวนี้ตามสื่อต่างๆอ่ะที่เห็นว่ามีรับน้องหมามาเลี้ยงรับน้องแมวมาเลี้ยงแล้วแบบ เลี้ยงเขาไม่ได้เอาเขาไปปล่อยเอาเขาไปทิ้งแล้วก็รู้สึกทรมานมาก เราก็อยากจะให้แบบคนที่อยากจะเลี้ยงน้องหมาเนี่ยศึกษาสายพันธุ์ศึกษานิสัยเขาจริงๆว่าเราอะตรงกับนิสัยสายพันธุ์นั้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราเอามาเลี้ยงเราไม่ได้มาเลี้ยงแค่อาทิตย์เดียวหรือหนึ่งปีเขาอยู่กับเราไปทั้งชีวิตของเขาสิบปียี่สิบปีเขาสามารถอยู่กับเราได้แล้วเขาก็มีแค่เราคนเดียวที่ดูแลเขาได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะเลี้ยงน้องหมาก็อยากให้เต็มที่กับน้องหมาค่ะน้องก็จะมีความสุขแล้วก็เขาก็จะให้ความสุขกับเราด้วยนะคะ